เป็นจุดตรวจของบางพลีน้อย
ครับ
สวัสดีครับ
ก็ แอลกอฮอล์หน่อยเนาะ test ดูก่อน
เทสผมเหรอ
ครับ
แจ้งเหตุผมก่อน
เมื่อกี้เขา test มายัง
แจ้งเหตุผมก่อนข้างหน้าเขาไม่เรียกแต่พี่มาเรียกผมคืออะไร
ฮะ
ข้างหน้าเขาไม่ได้เรียกผมแต่พี่มาเรียกผมคืออะไร
เขาวิทยุมาเมื่อกี้บอกว่าให้เรียกคันนี้ให้หน่อย
เหรอ ไปเรียกไอ้คนบอกมาว่าผมมีเหตุอะไร
เหตุอะไรเขาตั้งด่านเอาดีๆก่อน
ไปเรียก ไอ้คนบอกว่าให้มาเป่าผมเนี่ยไปเรียกมาว่า
เขา test ดูก่อนผมขออนุญาต
ไม่ผมไม่ให้
test ได้ไหม
test ผมไม่ให้ test
ทำไมครับผมไม่ให้ test
ต้องไปแจ้งว่าผมมีเหตุอันสงสัยอะไรที่จะมาเป่าผม
สุ่ม test ดูก่อน
ผมไม่ให้สุ่ม ผมไม่ให้สุ่มจะทำอะไรผมไหม พี่โดนอะไร
อย่าไปยุ่งกับเขาครับอย่าไปยุ่งกับเขา
เป่าผ่านไหม ไม่ผ่านเหรอ
เขาบอกแค่ไหน
ไหนในกล้องพี่เปิดกล้องไหมนี่
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
body camera ไม่เปิด
วุ่นวายครับ อย่าเพิ่งวุ่นวาย
body camera ไม่มีมาบอกอย่าพุ่งไปเปิดไหมเปิดไหม
นี่ไงครับ นี่ไงครับ body camera อะไรเรา
CCTV มีไหม
อย่าเพิ่งวุ่นวายด่านนะครับ
CCTV มีไหม
อย่าเพิ่งวุ่นวายด่านเดี๋ยว ขออนุญาต เชิญตัว
body camera ไม่เปิดอย่ามาดันผม อย่ามาดันผม
อย่าเข้ามาพื้นที่การทำงานครับ
เอาเมื่อกี้เชิญมาทำไม
ขอเชิญมาเป่าแล้วคุณยังไม่เป่าเลยเนี่ย
ผมบอกให้ไปเรียกไอ้คนที่บอกผมเข้ามา
เป่าได้ไหม เขาทำงานอยู่
เอา
เขาทำงานอยู่ให้ไปเรียกทำไม
ไปเรียกมาว่ามีเหตุสงสัยอะไรผม
แล้วคุณเป็นใครถึงให้ไปเรียกเขา
แจ็คแซ่เหรอ
ทำไมต้องให้เรียกเขา
เอ้า ก็จะเป่าผมก็ไปเรียกมาดิว่ามีเหตุอะไรผมมีเหตุอะไร ไปเรียกมา ไปถามเขาด้วยว่าผมมีเหตุอันควรสงสัยอะไรที่จะเป่าผม
อันคนสงสัยว่า อาจจะเมา
อาจจะเมา
ครับ
นั่นแหละอาจจะเมานั่นแหละมีพฤติกรรมยังไงถึงอาจจะเมา
เอาขับสายก็ได้เอาครับขับสายนิดนึง
ขับสาย อันนี้มั่วใช่ไหม
เอาผมดูลักษณะการขับสายครับ
คุณเห็นได้ไงคุณอยู่นี่คุณตรวจอยู่นี่คุณนู่นคนข้างหน้าเขาเห็นคุณจะมาเดาได้ไงว่าผมมั่ว
ผมไม่รู้ผมเห็นคุณขี่สลองคุณเรียกเข้าแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
พี่ครับ
พี่อิสระ
ข้างหน้า
ก็ในเมื่อผมขี่เข้าด่านผมต้องชะลอถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถูกครับพี่
เออ
คนที่ครับ ใช่ครับพี่เอาโอเค
นะ
ผมขี่เข้าด่านผมต้องชะลอถูกต้องไหม
ครับ
ใช่
โอเค
จะให้ผมขี่พุ่งชนด่านเลยไหม
พี่ทำถูกต้องแล้ว
โอเคพี่
พี่ตามถูกต้องแล้ว
คือ
ก็ได้ไงในเมื่อผมชะลอเข้าด่านทำไมถึงเป็นเหตุอันควรสงสัยผมถามหน่อย
มันก็ต้องสงสัยแหละคนไม่รู้กระจก
ข้างหน้ามันเป็น
สงสัยทุกคนไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมจะไม่ได้อะ
มันไม่ได้ครับพี่มันก็ต้อง
ไม่
มันสงสัยทุกคนไม่ได้ครับ
ช่วงนี้มัน
แล้วคุณจะดูยังไง
เป่าแอลกอฮอล์นะพี่
ผมเข้าใจพี่
มันเป็นแอลกอฮอล์พี่
ผมเข้าใจครับสารวัตรผมเข้าใจ
เข้าใจผม ใช่ครับผม
มันเป็นด่านเป่าแอลกอฮอล์แต่สารวัตรไอ้คนข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้บอกให้ผมหยุดแต่ผมขี่ชะลอมากลายเป็นว่าบัวมาบอกให้เขาไปเป่า
ใช่ครับผม ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ไปเป่าแล้วผมก็จะเดินมาบอกน้องใช่ไหมผมจะเดินมาผมบอกว่า ไม่เป่าก็ไม่เป็นไรก็คือเปิดรถกระจกแล้วผมจะเดินมาบอกใช่ไหม
ใครจะเดินมาบอก
ผมนี่แหละกำลังจะเดินมานี่ผมเลยบอกน้องไม่รู้แต่พี่ชะลออยู่
นี่เดินไปเคาะกระจกผมนู่น
ผมเห็นพี่ชะลอผมไม่ได้เคาะ
นี่เดินไปเคาะกระจกไปจะมาเรียกให้ผมมาเป่าเนี่ย
เพราะพี่เปิดกระจกอยู่นะพี่นะ
ผมนี่บริสุทธิ์ใจผมเปิดกระจกชะลอด้วย
โอเคครับ
ดีแล้ว
ถ้าผมเมาผมขี่หนีไปแล้ว
ถ้าผมกระจกผมยังไม่ผิด
พี่ทำถูกแล้ว
แต่ประเด็นคือการที่มาเรียกตรวจเขาเนี่ย
อะไร
body camera ไม่เปิดเนี่ยท่านสารวัตรจะลงโทษยังไง
ไหนครับ
อะไรครับ
เนี่ยผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่เนี่ย body camera ไม่เปิดเนี่ย
ไอ้คนไหนไม่เปิด
เปิดไหม เนี่ยยืนเป่าเขาอยู่เมื่อกี้เนี่ย body camera ไม่เปิดเนี่ยสารวัตรจะลงโทษยังไง
ผมเป็นคนเป่านี่ผมเปิดเนี่ย
เขายืนเป่าผมถ่ายอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขายืนเป่าอยู่เมื่อกี้นี่
พี่เปิดย้อนหลังดูไม่ใช่คนนี้พี่
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
ชี้มา
นี่
นี่คนนี้
คนที่
เมื่อกี้เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่ไหม
พี่มานี่
ใช่ไหม
พาเข้ามาผมไม่ใช่คนเป่า
ผมถามหน่อย body camera ถ้าเปิดไฟมันต้องกระพริบไหม
อันนี้มันแบตหมด
แบตหมดไม่ได้อ่ะผมจะร้องเรียนคุณนะ นี่นะครับผมจะร้องเรียนตำรวจนายท่านนี้
เขาเป่าหรือยังเขาเป่าหรือยังเขาเป่าหรือยัง
ยังไม่ได้เป่าเลย
ตำรวจทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจจะต้องมี body camera ทุกนายและจะต้องเปิดตลอดเวลา
เป่าแอลกอฮอล์เขายังเนี่ย
โอเค
ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นผมจะร้องเรียนคนนี้นะ ดูรูปไว้ผมจะทำหนังสือร้องเรียนไป เป็นของอันนี้ของอะไรนะ
เอาพี่น้อย
บางพีน้อยโอเค หัวหน้าผู้คุมด่านเดี๋ยวผมจะร้องเรียนหัวหน้าผู้คุมด่านด้วย
คนด่านครับยังไม่ให้ความร่วมมือ
ผมจะร้องเรียนหัวหน้าผู้คุมด่านด้วยลูกน้องอุปกรณ์ไม่พบท่านสารวัตรท่านก็ไม่มี body cam นะ ท่านไม่มี body cam นะสารวัตร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเชิญไปโรงพักไป
เชิญผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำหนังสือไปที่เจเลให้สารวัตร
ไปคุยกันที่โรงพักไป
ไม่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมทำหนังสือไปที่เจเลให้สารวัตรไม่ต้องห่วงครับ